กล่องนี้ไม่มีเกลือ อ้าวได้เฉย จบแล้วคุณผู้ชม กล่องเดียว
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กครับเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJtpe อีกแล้วเย้คุณผู้ชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาคุณผู้ชมครับนั่นคือ มันจริงมี 2 กิจกรรมมีกิจกรรม ice wall คุณผู้ชมครับก็คือกิจกรรมนี้ top up รับ ice wall ฟรีคุณผู้ชมก็จะเป็นทรงนี้เลยโอ้โห ice wall ลาวานะคุณผู้ชมครับทรงสวยมาก ไม่ผิดหวังจริงนะคุณผู้ชมคือลวดลายนี่ค่อนข้างสวยงาม เพียงแค่เติมเพชร จำนวน 399 เพชรนะผู้ชมครับ ถ้าตีเป็นเงินก็อยู่ราวที่ 399 เพชรจะอยู่ที่ 150 บาทนะผู้ชมครับ เติมในเว็บขั้นเทพได้นะครับ เติมถูกกว่าตรงนี้แน่นอน ก็คือจะเติมอยู่ที่ 150 บาท ก็สามารถรับ ice wall ลายอะไรไม่แน่ใจคุณผู้ชมครับ อย่างสวยงามคุณผู้ชมครับ ผมก็อยากได้อยู่ผมค่อยไปเติมตอนมึง มีงบคุณผู้ชมครับ ตอนนี้งบยังไม่พอคุณผู้ชมครับ เติมเพชรตามจำนวนที่กำหนดรับ ice wall ไปเลยคุณผู้ชมครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากสำหรับสายเติมคุณผู้ชมเพราะว่าได้ ice wall ฟรีนะครับคุณผู้ชม ส่วนใครที่ได้ไปเสียฟรีก็รอจนกว่ามันจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาคุณผู้ชมครับแล้วก็เอาไม่ดิถ้าใครที่เป็นสายฟรีก็วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมก็นะครับตามที่ผมเคยบอกไว้ว่า เอ้ยแต่ว่าคลิปนี้ผมตอนแรกว่าผมจะรีวิวกิจกรรมเนอะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เปลี่ยนละกันคุณผู้ชมผมไม่รีวิวกิจกรรมละคลิปนี้เป็นคลิปกิจกรรมแจกบัตร Garena ครับคุณผู้ชม โอเค ก่อนไปชมคลิปกัน กดไลค์กด subscribe ให้ผมก่อน แล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแจกบัตร Garena นะครับ ก็เหมือนเดิมครับกติกาง่ายเม้น UID ไว้ครับ ไม่ต้องเม้นอะไรมากมายน้องเม้น UID ไว้อย่างเดียวพอ อย่าเม้น1เม้นแรกเม้น2ไม่เอาครับเม้น UID นะครับ น้องไม่เม้น UID พี่ให้น้องไม่ได้ครับ เวลาสุ่มก็คือน้องแค่เม้น UID แล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคุณผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสุ่มผู้โชคดี ใครที่เป็นผู้โชคดีก็จะได้บัตร Garena ไปนะครับ ตามนั้นโอเคป่ะ แล้วก็ผมจะมาสุ่มแจกผู้โชคดีตอน ค่ำๆนะคุณผู้ชมก็คือวันนี้ตอนนี้ตี 1ตอนนี้เที่ยงคืนนะคุณผู้ชมครับก็คือ ผมจะมาสุ่มแจกตอนเกือบๆค่ำๆนะคุณผู้ชมประมาณ2 ทุ่มกว่าๆคุณผู้ชมของวันเสาร์คุณผู้ชมก็คือวันนี้แหละเพราะวันนี้มันข้ามมาวันที่20แล้วใช่ไหมนั่นแหละครับคุณผู้ชม ถามว่าทำไมต้องเป็นตอนเย็นก็คือพี่เบิกตังค์ได้ตอนเย็นคุณผู้ชมพี่ก็เลยจะมาสุ่มแจกตอนเย็นนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจก ให้คุณผู้ชมครับก็คือจะเติมให้เข้า UID ให้คุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชมเม้น UID ไว้แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณผู้ชม ก็อย่างที่บอกไปว่าช่องพี่แจกบัตร Garena ทุกวันเสาร์นะครับ ก็ถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีพี่ครับผมอยากได้บัตร Garena ครับพี่ครับผมอยากได้เพชรพี่ครับผมอยากไปสุ่มกิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้ เพราะผมเป็นสายฟรีครับพี่ผมไม่มีตังค์สุ่ม หรือว่ากิจกรรมไททันเปราะนะคุณผู้ชมก็ แค่9เพชรเองก็สามารถสุ่มได้คือสมมุติว่าน้องมาชิงรางวัลช่องพี่น้องได้ไป60เพชรน้องสุ่มได้3กิจกรรมเลยนะสำหรับสายฟรีอ่ะสามารถสุ่มได้แบบว่า3กิจกรรมแบบง่ายๆคุณผู้ชมครับก็หรือถ้าเกิดใครไม่อยากสุ่มกิจกรรมก็สามารถมาสุ่มนี้ได้คุณผู้ชมชุดตัวละครใหม่สกายเลอร์คุณผู้ชมมีมาให้สุ่มเป็นกล่องแล้วคุณผู้ชมครับก็น่าสนใจมากคุณผู้ชมครับผมก็จะมาสุ่มให้ดูสักนิดนึงสำหรับอันนี้ก็ simple simple นะคุณผู้ชมครับสำหรับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณผู้ชมก็จัดไปครับคุณผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมจัดไป1กล่อง กล่องนี้ไม่มีเกลืออ้าวได้เฉยจบแล้วคุณผู้ชมกล่องเดียว จบแล้ว อะไรเนี่ย อะไร จบครับ กำลังจะพูดต่อเลยว่ากล่องนี้ไม่มีเกลือได้แล้วคุณผู้ชม
Screaming and bite your flow now.
คือ ง่ายๆอย่างเงี้ย โอ้บัตรเลเวล4 20ใบใช้ไปเลยคุณผู้ชม
Don't forget me. I'm so MTP.
คือแบบ อะไรครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย30เพชรออกแล้ว ก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับก็ท่านผู้ชมก็ลุ้นบัตรเกน่าจากช่องผมนะแล้วพอได้ผู้ชมไม่อยากสุ่มกิจกรรมไททันก็มาสุ่มตัวละครใหม่ก็ได้คุณผู้ชมดูดิ คือ ก็คิดเอาแล้วกันคุณผู้ชมครับว่ามันง่ายไหมคือพี่30เพชรกล่องเดียว กล่องเดียวย้ำว่าแค่กล่องเดียวจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลย ออกแล้ว คือแบบ บทจะง่ายก็ง่ายเกินง่ายจนแบบว่าเฮ้ยอะไรมันจะง่ายขนาดนี้ พี่ก็ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับคือพี่ไม่ได้ทำอะไรคือมันกล่องเดียวออกอ่ะคือแบบ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยกล่องเดียวออกเฉย ก็ตามนั้นท่านผู้ชมใครอยากได้บัตร Garena ฟรีอยากดวงดี กดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมว่าใครอยากได้บัตร Garena ฟรีก็กดติดตามช่องพี่ไว้ท่านผู้ชมครับแล้วก็เม้น UID ด้วยวันนี้พี่จะแจกบัตร Garena นะครับสำหรับคนที่เม้น UID เท่านั้นก็คือเม้น UID แค่ครั้งเดียวห้ามเม้นซ้ำนะครับถ้าเม้นซ้ำพี่จะลบคอมเมนต์ที่ซ้ำออกนะเหลือไว้แค่คอมเมนต์เดียวพี่จะใช้ระบบโปรแกรมในการสุ่มนะท่านผู้ชมครับก็คือจะใช้เป็นโปรแกรมสุ่มเพชร ของเว็บนะท่านผู้ชมครับในการสุ่มคอมเมนต์ของ YouTube เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ได้หมดครับท่านผู้ชมแค่เม้น UID อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เม้น UID ไว้แค่นั้นก็มีสิทธิ์ได้แล้วท่านผู้ชมครับดูได้ตัวละครใหม่มาถามว่าพี่ครับลองตัวละครใหม่ให้ดูหน่อยขี้เกียจครับท่านผู้ชมเอาไว้ก่อน <laughs> ขี้เกียจลองครับนี่อันนี้รับไปด้วยท่านผู้ชมนี่ครับโอเคก็คือเหมือนกับว่าที่ท่านผู้ชมถามว่าเอ้ยพี่ทำไมผมเข้าตี้พี่ไม่ได้ก็คือเหมือนกับว่า ตี้เนี่ยเมื่อเราสร้างแล้วท่านผู้ชมครับถ้าเอา เมื่อเราสร้างตี้แล้วนะท่านผู้ชมต้องให้คนอื่นเข้าตี้เราภายใน เวลาที่กำหนดก็คือ44นาทีถ้าคนอื่นไม่เข้าเราจะต้องยุบตี้ท่านผู้ชมครับก็คือเราต้องทำภารกิจคนเดียวเข้าใจไหมครับท่านผู้ชม ก็คือง่ายๆว่าพอสร้างตี้แล้วต้องให้คนรีบเข้าท่านผู้ชมถ้าคนไม่รีบเข้าเราก็จะต้องยุบตี้ประมาณนั้น สำหรับตี้นี้ออกสำรวจแล้วท่านผู้ชมครับก็รอรับรางวัลอย่างเดียวท่านผู้ชมครับตรงนี้ อันนี้คือตี้ที่ผมไปสิงสถิตอยู่ท่านผู้ชมครับแล้วก็อีกตี้ไปไหนล่ะ ตีนี้ไม่มีใครรับผมชมก็อันนี้ก็คือตี้ของผมชมครับก็ตามนี้ท่านผู้ชมครับเลขตี้ของผมนะก็ 1022496590ใครอยากเข้าตี้พี่ก็เข้ามาเลยนะท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่บอกว่าจะมาแจกบัตร Garena แล้วก็มาสุ่มตัวละครใหม่ให้ดูเฉยๆก็ตามนั้นผู้ชมครับลองไปสุ่มกันดูนะผมก็ แบบว่า งงเลยท่านผู้ชม กล่องเดียว เสียวไหมล่ะ กล่องเดียวก็เสียวได้ท่านผู้ชมว่าอันนี้คือถ้าเกิดได้เซตนี้ก็จะได้ทั้งชุดท่านผู้ชมแต่พอดีว่าผมได้กล่องเดียวก็ได้ชุดนี้มาเลยก็ไม่เอาท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องสุ่มต่อละคือแบบ มันออกแล้วจะให้สุ่มอะไรต่อคือแบบเนอะเฮ้ยใช่ท่านผู้ชมครับคือผมยังไม่ได้ตัวละครผมยังไม่ได้สัตว์เลี้ยงมังกร ผมอยากได้มังกรมาก ก็จัดไปผมเหลือโทเค็นอีกแค่กี่อันก็จะได้มังกรละโอเคโทเค็นอันนึง โอเคคุณผู้ชมครับเหมือนดวงจะไม่ดีกับมังกรนะเราเนี่ย ที่สุ่มอันอื่นเนี่ยสุ่มได้คุณผู้ชมที่สุ่มมังกรสุ่มไม่ได้คือขาดโทเค็นอีกอันนึงป่ะขาดอีกอันนึงจะได้มังกรคุณผู้ชมครับก็ตามนั้นคุณผู้ชมครับก็ถ้าได้ใครได้ไปเกณฑ์หน้าไปอยากได้ตัวอะไรก็ลองไปสุ่มดูคุณผู้ชมครับผมก็ โอเคได้โทเค็นอันเดียวจริงด้วยคุณผู้ชมก็ได้มังกรไปที่เรียบร้อยอันนี้ออกยากเหมือนกันนะอันนี้ แล้วก็มีหลายคนถามคุณผู้ชมครับถามผมเข้ามาเยอะมากคุณผู้ชมว่า พี่ครับตู้ปืนเนี่ยเกมบอกว่ามันมีโอกาสได้มันมีแบบว่าคือเลข lucky ตันมันตันที่เท่าไหร่ครับ อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจคุณผู้ชมครับเผื่อว่าพี่เคยตันอยู่ครั้งหนึ่งมันอยู่ราว170หรือ180เนี่ยคุณผู้ชมคือเลข lucky ตันจริงๆอันนี้ก็ไม่ตันสักที ก็คือจะอยู่ที่170หรือ180นะคุณผู้ชมครับก็คือเลข lucky จะตันคุณผู้ชมมีโอกาสตันถามว่ามีโอกาสตันไหมมีครับคุณผู้ชม แต่ถามว่าตันแค่ไหนมันไม่เขียนอะเมื่อ ยิ่งหมุนมากยิ่งได้รับรางวัลใหญ่นับไม่ถ้วนมันไม่บอกว่าตันเท่าไหร่คุณผู้ชมครับก็ ต้องไปลองลุ้นกันดูแล้วก็กิจกรรม ice wall ถามว่าเอ้ยกิจกรรม ice wall เนี่ยหมดเมื่อไหร่พี่ กิจกรรม ice wall เริ่มแต่วันที่20หมดวันที่22นะคุณผู้ชมก็คืออยู่แค่2วันเท่านั้น ย้ำ2วันเองเหรอปกติอยู่3วัน อยู่แค่2วันนะคุณผู้ชมครับก็คือหมดวันอาทิตย์ตอนเย็นนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปเติมสุ่มกันนะส่วนอันนี้ก็ใครอยากเข้าตีพี่ก็รีบเข้าคุณผู้ชม <laughs> โอ้ยเซ็ง คือไปกดเปิดตีซะแล้วคุณผู้ชมครับก็คือถ้าใครกดเปิดตีต้องหาคนเข้าตีให้ได้ทันเวลาคุณผู้ชมส่วนกล่องนี้ก็จะเข้ามาขายเรื่อยๆคุณผู้ชมครับก็จะอยู่ยาวๆคุณผู้ชมจนกว่าจะถึงเวลาแต่หลักๆก็น่าจะอยู่ยาวๆคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวสักพักเขาจะเอาเข้ามาขายเป็นตัวละครคุณผู้ชมครับแบบอื่นๆแต่ผมสงสัยตัวเนี้ยเมื่อไหร่จะเอาเข้ามาขายสักทีเฮ้ยเมื่อไหร่ครับค่อนข้างมีความอยากได้ จริงๆจัดปะ ออกมาสิไม่ออกคุณผู้ชมครับ ค่อนข้างอยากได้ตัวนี้นะแต่ว่ามันสุ่มออกยากมากคุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะโกงคุณผู้ชมครับโกงจริง โกงกว่าโคโน่ไหมโกงกว่าด้วยบางทีก็โกงกว่าโคโน่คุณผู้ชมอยากได้มากแต่ไม่ออกคุณผู้ชม ก็ตามนั้นนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยไปแล้วบ๊ายบายและเกิดใครอยากเล่นกับพี่ก็ไปดูใน stream พูดมากไปแล้วเดี๋ยวเขาด่าอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เมนต์UID เดี๋ยวไม่มีเพชรแจก นะครับไปแล้วบ๊ายบาย